เข้าครัวง่ายสไตล์ยายน้องอีกแล้วนะคะเพื่อนจ๋า กระเทียมค่ะยายน้องจะไม่สับละเอียดนะคะ วันนี้ยายน้องเสนอเมนู ผัดพริก หมูสับนะคะ ทำง่ายๆแต่อร่อย จัดไปหนึ่งเมนูตอนเช้า หอมๆไปเลย กระเทียม ว้าว รอกระเทียมหอมนะคะ ชัดแจ๋วไหมเนาะ เห็นไหมนี่เห็นกระทะกับข้าวยายน้องไหม เพื่อนๆจ๋า ข้าวครัวง่ายสไตล์ยายน้องนะคะ ทำอาหารกินเองหมูสับลงไป ว้าว ค่ะจับหน่อยค่ะจับหน่อย ใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟแรง ว้าว หอมกระเทียมนะคะ โอ้โหกระเทียมยายน้อง สีเจ้มจ้นไปเลย โอเค เพราะยายน้องเปิดไฟแรงนะคะ จัดไป พริกหยวกลงไป หอมๆเลยค่ะ เปิดคลิปปุ๊บมอเตอร์ไซค์คันนี้มาปั๊บนะคะ เรื่องปกติของยายน้องนะคะเพื่อนๆค่ะเติมน้ำนิดนึง ใส่คลุกข้าวนะคะ ว้าว หม้อข้าวก็จะหลายอย่างหลายอันหน่อยนะคะตรงนี้ จัดไปปรุง ซีอิ๊วขาว ลงไป ผงนัวจัดไป น้ำตาล หวานนิดนึง เดี๋ยวน้องจะไม่ใส่น้ำปลานะคะเดี๋ยวน้องจะเน้นน้ำมันหอยค่ะ จัดไป เสร็จเรียบร้อยปรุงแค่นี้รับรองอร่อยแน่นอน ผัดพริกหยวกนะคะสูตรยายน้องใส่หมูสับ ทำกินง่ายๆแต่อร่อยค่ะเพื่อนค่ะ กี่นาทีแล้วหนอเกรงใจเพื่อนๆดูคลิปยาว ไฟแรงแน่นอนแล้ว ว้าว ผัดพริกหยวกนะคะ พริกหยวกก็เป็นกากใยมีประโยชน์ต่อลำไส้ของเรานะคะพริกหยวก อร่อยค่ะ ปกติยายน้องชอบกินอาหารรสจัดนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เบรกตัวเองหน่อย จัดไป ต้นหอมใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อน ว้าวกลิ่นมาค่ะกลิ่นมาไม่ต้องชิม รู้แล้วว่าอร่อย จัดไป เข้าครัวง่ายสไตล์ยายน้องวันนี้ผัดพริกหยวกใส่หมูสับหอมๆไปเลย ไปกินกันเลย